สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อพี่ติ๋มค่ะ
พี่ติ๋มแล้วกับพี่ติ๋มเน้นเน้นที่ไหนครับโทษที
ที่จบจากเอ่อ
อ่า
ราชภัฏสวนดุสิต
อ๋อสวนดุสิตนะครับก็คือ
ใช่จบมาหลายปีแล้ว
เหรอพอดีเห็นพี่ พี่ติ๋มนี่ห้อยห้อยพระ องค์แรกคือหลวงพ่ออะไร
ถ้าองค์แรกก็เป็นหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดใช่ไหม
ใช่
และอ๋อมีแบบ อะไรที่เกิดกับหลวงปู่ทวดไหมทำไมพี่ถึงได้ห้อยอ่ะ
หลวงปู่ทวดใช่ไหมคือ
อ่า
ตามหลักแม่พี่เป็นคนใต้เนอะเป็นคนนครคราวเนี้ย
ยืน อืม
พี่อ่ะญาติพี่ก็นับถือหลวงปู่ทวดมานานแล้วเพราะท่านน่ะศักดิ์สิทธิ์แล้วพี่อ่ะแบบเป็นคนที่แบบ นับถือหลวงปู่ทวดมาตั้งแต่เล็กๆแล้วแหละอืมแล้ว
อ่ะ
แล้วพอโตขึ้นมาหน่อย ก็ พี่อะสวดมาสายสวดมนต์อยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอมาปีหกสี่ก็เข้าวงการสัก
อ๋อดังนั้นอ่า ช่วยบอกกล่าวหน่อยว่าอาจารย์ของพี่ตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายนี่ชื่ออะไรบ้าง
อาจารย์แรกก็คือคนแรกก็คืออาจารย์หนู
อาจารย์ภัย
ใช่อาจารย์หนูกันภัยเพราะว่าพี่สักห้าห้าแถว
ครับผม อ่าห้าแถว
ใช่อาจารย์ที่สองก็คือพ่อพลทองเนียม
คนทองเงินเมื่อกี้ที่พี่ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะจากอุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุด
อ่า ครับ
ที่อู่ทองสุพรรณบุรี
ครับ
นั่นแล้วก็ต่อมาก็เป็น อ่า อาจารย์หวอ
อาจารย์
อาจารย์หวอนี่จากวัดบางพระ
อ๋อครับอ๋อ
แล้วก็อาจารย์เจต
อาจารย์เจตที่ไหนฮะ
วัดบางพระเหมือนกัน
อ๋อวัดน้ำค้าเหมือนกัน
แล้วก็มา อันนี้ อันนี้อาจารย์
ที่อันนี้ไง
อันนี้อาจารย์วัดบางพระเหมือนกันจำชื่ออาจารย์ไม่ได้
อ่าวัดทอง เหรอ
ลืมชื่ออาจารย์เลย
เป็นฆราวาสนะ
เป็นฆราวาสค่ะเป็นฆราวาสหมดเลยเป็นสายฆราวาสนอกนอกแต่พ่อพลไม่ใช่ฆราวาสพ่อพลจะเป็น
อันที่สั่งให้ อ่า ฤาษีครับอันนี้อ๋ออันนี้ใส่วัดน้ำค้าหมดเลย
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นที่มือนี้ก็จะเป็นจะเป็นของอาจารย์สุบิน
ครับ สุอ่าที่ไหนฮะสุบิน
อาจารย์สุบินที่ ตรงวัดลาดประดุกทางเข้าวัดลาดลาดวัดลาดประดุก
ครับครับอ่าประสบการณ์เกี่ยวกับที่เราสักมาดีไหม
ประสบการณ์เหรอคะ
นะ
ดีค่ะ
อืม
อย่างอย่างอย่างทุกวันนี้ที่เรานับถือก็คือของพ่อพลทองเนียมเนาะ
ครับ
เพราะพ่อพลอ่ะเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนให้เราอ่ะเป็นคนดี
ครับ
รักษาศีล เป็นลูกพ่อไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร
อ่า
เพราะเราต้องรักษาศีล
อ่าข้อห้ามมีไหมฮะข้อห้าม
ข้อห้าม ข้อห้ามไม่มีค่ะแต่มีข้อเดียวที่แรงก็คืออ๋อข้อห้ามมีเหมือนกันหนึ่งห้ามผิดลูกผิดเมียผิดอะไร
ฮะ อืม
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ
ไม่ทำลายพระพุทธศาสนา
ครับ
เนี่ยค่ะสามข้อที่พ่อได้เน้นมา
อืม อ๋อ หลักๆเลยนะ
ใช่
อืม แล้วแล้วเห็นพี่ห้อยพญานาคที่ไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้ที่หนองคายอันนี้อันนี้พ่อของของน้องที่ทำงานซื้อให้
อืมแล้วฮะอ๋อ
<laughs> ที่หนองคาย
แล้วก็พี่ไม่ได้ห้อยหลวงปู่ทวดแล้ว พี่ห้อยอะไรอยู่
ที่
ปัจจุบัน
ปัจจุบันที่ห้อยของพ่อนะเดี๋ยวได้ให้ดู
ฮะ โอ้ เยอะไหม
อันนี้ อันนี้เป็นปู่ใหญ่ปู่ฤาษีของพ่อพลทองเรียม
อ๋อครับ
ปู่ใหญ่แล้วก็อันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณของของพ่อพลทองเรียมเหมือนกัน
อืม
อุทยาน
ครับผม
แล้วก็อันนี้จะเป็น ครูบาอาจารย์อันนี้ก็คือรูปพ่อพลทองเรียม
อืม
ที่ห้อยอยู่แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะที่เราติดตัวอยู่ตลอดเวลา
อ๋ออันนี้ไม่ขาดเลยนะ
ใช่
อ๋อหลวงปู่ทวดปีไหนฮะ
หลวงปู่ทวดอันนี้น่าจะวัดช้างให้หรือไง เยอะเปลี่ยนตลอดเวลา
ครับ แล้วแบบไอ้ที่ประสบการณ์ที่เราไม่ลืมเลยอ่ะ มีไหมที่เกิดกับตัวเราหรือ
ประสบการณ์ก็น่าจะเป็นรถชนที่เพิ่งชนมา
อืม อ่าน้องเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ก็วันนั้นก็ไป ไป ไปไหว้ไปไหว้พระมาเนาะพอมาถึงตรงอยุธยาก็เกิดอุบัติเหตุรถน้ำมันชน แต่อันเพราะว่าเราห้อยครูบาอาจารย์เราอ่ะอืมก็เลยจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วก็จะมีแผลแค่เนี้ย
อืมอ่า
จริงๆแล้วก็น่าตายนะ
อ่าฮะ
ถ้าเห็นสภาพรถ
อืม อืม
จะไม่เหลือ
อันนี้สภาพรถนะอ๋อฮะอ๋อ
สภาพรถที่โดนชน
อืม
รถน้ำมันชน
ฮะอ๋อ
แล้วก็จะเป็นแผลแค่นี้ แผลแค่เจ็บช้ำ
ฮะ ฮะ
ๆไม่อยู่โรงพยาบาล
อ๋อแจ๋วเลย
นะ
ครับผม
เนี่ยบารมีของปู่
ฮะอ๋อ
ที่ห้อยติดตัวอยู่ตลอดเวลา
อืมครับ
ไม่เคยขาดเวลาไปไหนก็เป็นบารมีของ ของพ่อปู่ศรีนารอด
ครับอ๋อ ครับให้ขอบคุณพี่ติ๋มมากนะครับผมครับสวัสดี
ค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป